สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ของ MIDO Ocean Star สองร้อย ซี นะครับนะตัวนี้ก็เป็นตัวหน้าดำนะครับ แต่ทำมาเป็นตัวขอบ bezel Ceramic สีแดงนะครับ หน้าดำขอบแดงนะครับ แล้วก็ตัว ตัวเข็มนะฮะเข็ม pink gold หลักชั่วโมง pink gold นะครับ ตัวเรือน สีเงินนะครับ แล้วก็ตัว สายก็จะเป็น น้ำตาลแบบ อ่อนนะครับ สไตล์พวกหนังฟอกนะครับ สไตล์หนังฟอกนะครับ ขอบแดงก็ ไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับ ที่เป็นขอบแดง มาประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับ สวยงามนะ ครับ ตัวนี้ขนาดหน้าปัดนะครับ ก็สเปคเดิมเขาเลยนะครับ สี่สิบสองจุดห้า มิลนะครับ แล้วก็ความหนาเขาอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นะครับ น้ำหนักนะครับ เก้าสิบเก้า กรัมนะครับผม หูสาย ยี่สิบสอง มิลนะฮะ คลิกเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็กันน้ำ สองร้อย เมตร เม็ดมะยมขันเกลียวนะครับ กระจก sapphire ตัดแสงนะ แล้วก็ Super-LumiNova นะครับ ที่ ตรง marker ขอบ bezel นะครับ แล้วก็ตรงขีดชั่วโมง เข็ม นาทีเข็มชั่วโมงนะครับ มี Super Lume นะฮะ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับเป็น caliber แปดสิบ นะครับ ตัวนี้ให้มาเป็น Nivachron กันสนามแม่เหล็กนะฮะ caliber แปดสิบ Nivachron นะครับ สำรอง แปดสิบ ชั่วโมงนะแล้วก็กันสนามแม่เหล็กนะฮะ มีความเที่ยงตรงยิ่งขึ้นนะครับผม ตัวนี้ก็ประกัน สอง ปีนะ วิธีการเซตนะครับ อันนี้ก็คลายเกลียวก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น นาฬิกา diver ดำน้ำนะครับ คลายเกลียวก่อนนะครับ step แรกวันวันที่ step ที่สองเวลานะครับ ดึงมาสุดนะครับ หมุนเข็มชั่วโมงนะครับ ข้าม ข้าม สิบสองนาฬิกาไปก่อนนะครับ แล้วก็หมุนมา เวลาที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วก็ดันเข้าไปนิดนึงนะครับ เพื่อ เปลี่ยนวันวันที่นะครับ หมุนขึ้นนะครับ เป็นเปลี่ยนตัววันที่หมุนลงเป็นเปลี่ยนวันนะครับ พอได้แล้วขึ้นขึ้นลานนะครับ แล้วก็ หมุนด้วยนะครับ หมุนด้วยกดด้วยก็จะเป็นการเก็บเม็ดมะยมนะ แล้วก็ขอบ bezel หมุนด้านซ้ายนะครับ อย่างเดียวตามแบบฉบับในการดำน้ำนะฮะ สายก็ซีคลิกกดเปลี่ยนนะครับ จะใส่ขึ้นข้อให้ดูนะครับ ข้อมือผมอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า เซนหรือว่า หก นิ้วนะครับ กับตัวนี้นะครับ MIDO Ocean Star สองร้อย ซี นะครับ หน้าดำขอบแดง นะ หน้าดำขอบแดงตัวนี้นะครับ ขึ้นข้อมาก็ ประมาณนี้นะครับ เต็มข้อดีนะครับ เต็มข้อดีนะฮะ ดำแดงนะครับ ไม่ค่อยมีให้เห็นนะฮะ ราคาก็เปิดมาที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีส่วนลดนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ผมจะแปะเบอร์แล้วก็ไลน์ไว้ใต้คลิปตรงคอมเมนต์หัวช่องคำอธิบายตรงความคิดเห็นนะฮะ ส่วนลดมีนะครับ สั่งซื้อได้นะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม ก็มีเรื่องใหม่ๆจะ เด้งแจ้งเตือนไปยังแอป YouTube ท่านนะครับ ก็รอบหน้าจะมีตัวไหนมาให้ดูนะครับ มาให้ชมก็ รอติดตามกันครับผม